สวัสดีครับผมพบกับช่องลูกทุ่งวาฟาร์มนะครับผมวันนี้นะครับผม มาให้เทคนิคนะครับผมการอนุบาลลูกหมูนะครับผมถ้ายังไม่ดูคลิปนี้นะครับผมอย่าเพิ่งทำสิ่งนี้สำหรับการเลี้ยงลูกหมูนะครับผมจะผิดพลาดอย่างแรกนะครับผมต้องเบิ่งคลิปนี้ก่อนนะครับผมถ้าไม่ดูถือว่าพลาดนะครับผมไปรับชมกันนะครับผมว่าเลี้ยงหมูอนุบาลลูกหมูยังไงให้ตัวอ้วนสมบูรณ์สวยงามนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับมาเบิ่งความลับของการเลี้ยงหมูการอนุบาลลูกหมูนะครับผม นี่นะครับผม ลูกหมูเอานะครับผมจะกินอาหารเก่งตั้งแต่อยู่กับแม่ครับผมจะหูจักกินจะหูจักเลี้ยนะครับผม นี่นะครับผมถ้ายังบ่ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับผมอย่าฝ่าวตัดสินใจอย่าฝ่าวเสือมันเด็ดขาดนะครับผมอย่าหาทำนะครับพี่น้องครับ เขาบ่ได้ฟังคลิปนี้นะครับอย่าเฮ็ดไปเด็ดขาดเลยพี่น้องเด้อ การอนุบาลลูกหมูนะครับผมอยากให้ลูกหมูหูจักกินอาหารได้เร็วนะครับผม หูจักกินอาหารได้เร็ว กินอาหารได้เก่งนะครับผมตัวสวยสมบูรณ์ผิวพรรณดีนะครับผมพี่น้องนี่นะครับผมเคล็ดลับ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม กล้วยสุกเด้อพี่น้องเด้อกล้วยสุกให้กับลูกหมูนะครับผมที่รุ่นอนุบาลนะครับ รุ่นอนุบาลหรือว่าคุณอยู่กับแม่นะครับผม เอาใส่กล้วยสุกนะครับพี่น้อง บีบให้มันเละๆนะครับผมคั่นให้มันเหลวๆนะครับ เอาใส่อาหารนะครับผมให้เพิ่นได้ หัดเลี้ยหัดกินนะครับหัดเลี้ยหัดกิน หรือว่าลูกหมูนะครับที่หย่านมลงนะครับผมอยู่ในช่วงอนุบาลนะครับเขาก็ใส่กล้วยแหละพี่น้อง ให้เพิ่นกินนะครับผมลูกหมูเพิ่นจะมักนะครับผมเพราะว่ากล้วยนะครับผมมีความหอมหวานนะครับลูกหมูจะมักนะครับผมเหมือนกับเด็กหน่อย นะครับผมที่เพิ่งหัดกินข้าวนะครับผมแล้วใส่ กล้วยนะครับผมล่อนะครับลูกหมูชุดนี้ก็20กว่าวันนะครับผมหย่านม21วันนะครับ หย่านม21วัน หย่านมเร็วแน่นะครับผมถึงจะตัวเล็กแต่เราอาจจะเน้นที่ตอนอนุบาลนะครับผมให้น้ำหนักหมูเพิ่นได้นะครับ ใส่กล้วยเลยพี่น้องเดี๋ยวผมจะ ให้เบิ้งนะครับผมว่าลูกหมูมันจะกินดีบอนะครับผมเดี๋ยวเราไปเบิ้งกัน ให้ง่ายๆนะครับผมคั่นอาหารใส่ กล้วยนะครับผมหรือว่าสั่นกล้วยใส่อาหารนะครับเอาปอกนะครับผมนี่แหละใส่มือเฮาเนี่ยปอกหรือว่า ขยำนะครับนี่ขยำจักหน่อย ให้เพิ่นเละๆนะครับลูกหมูจะกินง่าย เอาผสมใส่กับอาหารเลยครับ เนี่ยก็ได้หรือว่าเขาจะเฮ็ดเป็นโจ๊ก นะครับโจ๊กเป็นอาหารเหลวให้ลูกหมูก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมยานุ่มลงหมูก้อนนะครับผมบอกยานุ่มลงหมูก้อน ครับแต่มันกินกล้วยนะครับแต่เข้าไปสังเกตการกินกัน นี่นะครับ ลูกหมูมันก็จะให้ความสนใจนะครับผมเพราะว่ามีกลิ่นหอมหวานนะครับลูกหมูมันจะมัก นะครับ ข้อเสียของการซื้อกล้วยให้กินนะครับผมข้อเสียครับเนาะก็มีบางคนว่าอยากให้ลูกหมูกินกล้วยกินหยังนะครับผมเดี๋ยวท้องเสียนะครับผมเพราะท้องเสียนะครับพี่น้องครับ ท้องไม่เสียนะครับผมลูกหมูจะกินเก่งด้วยซ้ำนะครับผมข้อเสียก็คือว่าเฮาไม่มีเงินซื้อกล้วยนะครับผมข้อเสียเราคือต้องทำสวนกล้วยเองปลูกกล้วยเองพี่น้องเด้อเฮาจังสิมีกล้วยให้ลูกหมูกินแบบฟรีๆนะครับผมบ่ได้ซื้อบ่ได้เพิ่มต้นทุนนะครับแต่เฮาให้กินกล้วยตลอดก็ดีเลยนะครับผมแต่ถ้าเฮาบ่มีเฮาก็ซื้อให้กินตอนช่วงแรกช่วงอนุบาลนะครับมันก็สิบ่ได้เพิ่มต้นทุนหลายเนาะ เห็นบ่ครับลูกหมูเพิ่นก็จะ สนใจนะครับผมในกล้วยนะครับผมเดี๋ยวเอามาเบิ่งอีกคอกนึงนะครับ ผมจะให้กินอีกคอกนึงเด้อ ตัวนี้เป็นหมูดูร็อกนะครับผม เพิ่นกินอาหารเบิดแล้วนะครับผมกินอาหารเก่งเร็วนะครับ คอกนี้20 กว่าวันเองนะครับนี่ เพิ่นได้กินเนี่ยเพิ่นฉียามแม่งได้ครับผมเห็นคนนี่เพิ่นจะ ห้องกินเลยนะครับกินกล้วย พ่อก็ให้กินแบบนี้เลยนะครับ เป็นลูกหมูอนุบาลทั้งเบิดนะครับผม นี่คอกนี่ก็เหมือนกันนะครับ หย่านม21 มื้อนะครับ21 22 มื้อเต็มที่ก็25 มื้อนะครับผม ก็ต้องไปย่างท้องเสียนะครับกินกล้วยนี่ท้องบ่เสียนะครับ ท้องเสียก็คือเกิดขึ้นจาก ไอ้ลูกหมูกินน้ำนะครับลูกหมูกินน้ำหลายนี่เสี่ยงนะครับต่อการท้องเสียยังให้ลูกหมูกินน้ำหลาย เพราะว่าน้ำก็ต้องผสมคลอรีนนะครับผมผสมคลอรีนให้ลูกหมูกิน นะครับ ลูกหมูอนุบาลของเฮานะครับ ข้อข้างๆนี่ก็คลอดไม่นะครับข้อข้างๆนี่คลอดมันขึ้นนะครับผม ถ้ามีสวนกล้วยหรือว่ามีเงินซื้อตลอดนะครับผมให้ลูกหมูกินให้ดีนะครับ ลูกหมูนี่จะอ้วนดีนะครับลูกหมูกินกล้วยนี่ หมูจะอ้วนดีผิวพรรณดีนะครับ แต่ว่าถ้าผมมีตังค์ซื้อนะครับผมหรือว่าผมมีสวนกล้วยนี่ลำบากเลยนะครับผม อย่าหาทำเลยล่ะนะครับผมเปลืองนะครับ กล้วยหวีหนึ่งก็10 บาท20 บาทนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กินนะครับกินในช่วงอนุบาลใหม่นะครับอาทิตย์แรกคือสินะ1 อาทิตย์ เพื่อนได้กิน อันนี้เพิ่งหัดกินนะครับผม เพิ่งหัดกินผมเพิ่งเอามาให้กินเมื่อคืนนะครับยามมื้อเช้ามาผมก็ให้กินเพิ่ม นี่นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งคอดที่คอกไม้นะครับ นี่ ตัวนี้คอดไม้นะครับผมเมื่อคืนนะครับผม17ตัวนะครับผมลบ1ตัวเหลือ16นะครับ นี่ก็ถือว่าโอเคนะครับผม โอเคเลยในปริมาณนี้นะครับ เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับผม นี่นะครับ เพื่อก็จะกินนะครับผมกินแต่อยู่น้ำแม่นะครับพออยู่น้ำแม่เพื่อก็จะหูจักหัดกินหัดเลี้ยอาหารนะครับหัดกินกล้วยนะครับพ่อพัญญานมลงแล้วเพื่อก็จะกินเก่งเลยได้ครับพี่น้องบ้านนี้ นี่แม่นี่เจ็บขานะครับผมเลี้ยงลูกอยู่14ตัวนะครับเจ็บขาหนาพี่น้องครับลูกบ่ได้ผมต้องเที่ยวป้อนน้ำป้อนอาหารนะครับผม ลูกเพิ่นก็งามงามเลยครับผมคอกนี่นะครับ นี่อีกคอกหนึ่งนะครับ หน้าหนาวผมก็จะเปิดไฟให้นะครับผม นี่ เปิดไฟให้นอนนะครับใส่สายมาจักหน่อยถึงจะปิดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการ เทคนิคนะครับผมอนุบาลลูกหมูให้งามนะครับผมหัดให้ลูกหมูกินอาหารได้เก่งกินอาหารได้เร็วนะครับลูกหมูผิวพรรณดีนะครับผมก็คือใส่กล้วยนะครับผมกล้วยสุกเอาซื้อในท้องตลาดนะครับหรือว่ากล้วยในสวนในหลังบ้านของเฮานะครับที่มันสุกกินบ่ทัน เอามาให้หมูน้อยกินได้เลยนะครับผมบ่ต้องห่วงบ่ต้องกลัวว่าหมูสิท้องเสียหมูสิตายนะครับผมผมก็ใส่มาหลายปีแล้วนะครับผมเทคนิคเอากล้วยให้หมูกินนะครับก็ถือว่าปกติดีนะครับผมบ่มีการท้องเสียท้องหยังนะครับผมขอความระวังคือถ้าเราไม่มีกล้วยเราอย่าให้กินเยอะนะครับพี่น้องเด้อมันเปลืองนะครับผมบ่มีเงินซื้อนะครับมันเพิ่มต้นทุนนะครับ ลองเอาปรับปรุงใส่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอนุบาลลูกหมูนะครับลูกหมูน้ำหนักขึ้นซ่าผิวพรรณหมูบ่งามนะครับลองเอากล้วยสุกนะครับผมคั่นใส่อาหารนะครับให้กินหรือว่าจะเอาอาหารแล้วก็คั่นกล้วยกินต่างหากก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของพี่ของน้องเฮานะครับผม มื้อนี้นะครับผมลูกทุ่งวาฟาร์มก็ฝาก การอนุบาลลูกหมูโดยให้กล้วยกินนะครับผมหมูนะครับจะได้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับผมฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์นะครับผมในช่องลูกทุ่งวาฟาร์มด้วยเด้อนะครับผมถ้าอยากให้ลูกทุ่งวาฟาร์มเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังนะครับผมก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมลูกทุ่งวาฟาร์มยินดีที่จะให้คำปรึกษานะครับผมหรือว่าอยากสอบถามเกี่ยวกับการเลี้ยงสุกรเลี้ยงหมูนะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับผมที่นี่ครับผมเบอร์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะฝากไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้นะครับลูกทุ่งวาฟาร์มจะขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ